ไม่ใช่แค่ Lucky in Game เนาะช่วงนี้
ค่ะค่ะ
โลกเป็นสีชมพู
4 ปีทีหนึ่งค่ะ <laughs> 4 ปีแล้วไม่
โสดมา4 ปีแล้วสักทีใช่ไหม
ก็สักทีนึงถ้าไม่มีอะผิดปกติแล้วค่ะ <laughs> ขอนิดนึง
คนนี้อะไรทำให้ถูกใจ
ปีใหม่ที่ผ่านมาหวานมากนึกว่าวาเลนไทน์ถึงอะ
ค่ะ เฮ้ยขอนิดนึงนะ4 ปีแล้ว
อะไรที่ทำให้คนนี้ชนะใจพลอยได้เพราะอย่างที่บอกว่าเราก็โอ้โหโสดมาตั้ง4 ปีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันเหมือนแบบว่าตอนเอาจริงๆนะพอตอนที่เราเด็กๆเงี้ยเราใช้ชีวิตแบบ เรามีความรักเงี้ยเราตัดสินใจเร็วเกินไปอารมณ์อ่อนไหวหรือว่าเพราะว่าเอ้ยบางคนว่าโสดควรจะมีแฟนได้แล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการมันกลายเป็นว่า ทำให้เราไม่พร้อมแล้วมันก็ต้องจากกันไปอะไรเงี้ยพลอยเลยคิดว่าพอโตมาเราจะใช้วิธีระมัดระวังตัวมากขึ้นคือไม่ได้ห่วงตัวนะคะแต่ว่าเราไม่อยากเสียใจไงแล้วก็เฮ้ยให้รู้สึกว่าเราชอบเขาจริงๆถูกใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าก็ รอนานเลยค่ะ4 ปี
แอบศึกษากันมากี่ปีครับพี่พลอย
เจอ เจอก็เกือบแก่แล้ว
โอ๊ย
ค่ะ
<laughs> ตั้งแต่เจอกันรู้สึกศึกษากันมากี่ปีครับพี่
ค่ะ อุ้ยไม่ศึกษาเป็นปีค่ะเดือนก็พอ
อ่า
ไม่ใช้เวลานาน
คือถูกใจใช่เลย
เรารีบเราถูกไหมคือมันเหมือนมันเจอแล้วมันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยว่าพอถามว่าถูกใจไหมก็ถูกใจแต่ว่ามีความแบบลังเลไหมก็ลังเลแต่ไม่ได้แบบเล่นตัวนะแต่เรามีความลังเลว่าเอ๊ะเขาดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราเองก็ไม่มั่นใจว่าเราอ่ะดีพอสำหรับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีการลังเลนึงแต่ก็คิดว่าก็ลองเดทกันก่อนลองเดทเดทนี่คือเดทจริงๆนะไม่ใช่ว่าไปอยู่ด้วยกันไปถึงขั้นไหนแล้วมาบอกว่าอุ๊ยเดทกันไหมเราก็คือเดทนี่คือแบบ
เออ ค่ะ
<laughs> โดนเซนเซอร์คือเหมือนแบบว่าทำความรู้จักไป คุยกัน เจอกัน แบบมองปรับทัศนคติว่ามันได้หรือไม่ได้พอมันก็บังเอิญว่ามันได้ก็เลยค่ะมันก็เลยแถๆมาเป็นแฟนเนี่ยค่ะ
อย่างเรื่องของอายุล่ะ อย่างเรื่องของอายุนะคะเพราะบางคนจะมองว่าพลอยก็ค่อนข้างโตมากอะไรเงี้ยแล้วพอเขาเป็นเด็กกว่าแล้วเขาจะโตตามเราได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วอันนี้พออยู่เฉยๆจริงๆเลยนะคะพลอยแบบว่า
เด็กเข้ามาหาเอง
เขาไม่รู้ว่าเราอายุเท่าไหร่ <laughs> คือไม่ค่ะคืออันเนี้ยพออยู่เฉยๆจริงมันนามากมันนามากอยู่เฉยๆเขาไม่รู้ว่าเราเป็นนักแสดงเขาไม่รู้ว่าเราอายุเท่าไหร่แต่ว่าเขาคงเห็นความปัญญาอ่อนของพลอยเขาก็เลยเข้าคุยด้วยเขาแบบชอบคนตลกนะคะแล้วเขาก็แบบมาคุยแล้วก็บอกว่า เรารู้ไหมเราอายุเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้แล้วไงเหรอเขาถามไม่รู้แล้วไงมันไม่เหรอบอกอ๋อเปล่าแค่บอกไว้ก่อนอายุ37นะเขาบอก ไม่เห็นเป็นไรเลยพ่อแม่เขาห่างกัน14 ปีอะไรเงี้ยใช่เขามี role model ที่แบบเหมือนเขาไม่ได้มองว่ามันจะมากกว่าน้อยกว่าแต่มองว่าถ้ามัน คนเรามันเจอกันแล้วมันเข้ากันได้มันอยู่ด้วยกันได้อันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องของที่ว่ามันก็น่าจะมีอนาคตด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ได้เจอกันบ่อยไหมคะ
อย่างนี้ นอกจากความเด็กแล้วความหล่อคนก็พูดถึง
เอองานดี
กับเขางาม
คนแซวเยอะไหมคะเรื่องความ
พรีเมียมมากเลย
แซวเยอะมาเพราะพอเราลงรูปคนก็บอกอื้อหือไปหาแถวไหน
ค่ะ ไปหาแถวไหนมันน้องน้องหาให้ค่ะไม่อยากรู้แต่ทนฟังนิดนึงนะคะทุกคน
เออ
น้องสาวหาให้คือลิเดียกับดักกี้บ้านนี้คือเป็นเพื่อนสนิทพลอยมานานนะคะตั้งแต่แสดงเรื่องระบำดวงดาวน้องเขาก็จะห่วงเขาก็
ค่ะ
อืม
รู้ว่าชีวิตรักของเจ้มันขลุกขลิกขมุกขมัวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอยากให้เรามีความสุขอะไรเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างคัดกรองคนที่เข้ามาทีเนี้ยคนเนี้ยเขาว่าน่าจะใช่เขาก็แบบรอจังหวะที่แบบเมื่อไหร่มันจะเดินมาเจอกันวะเมื่อไหร่จะเดินเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
จัดให้
คือไม่ได้จัดเขารู้สึกว่าถ้าจัดแล้วมันดูเหมือนเราจะพลอยจะเป็นคนแบบไม่เอาไม่ชอบอะไรมันอะไรไม่ให้แต่เขาจะพยายามแบบเมื่อไหร่มันจะเดินมาเจอกันสักทีในงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่เดินมาเจอกันแล้วเขาก็แนะนำตัวทุกคนก็กรี๊ดพลอยก็ คิดอะไรอ๋อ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 แล้วก็เราก็เลยเดินไปที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังก็ เหมือนเขาพยายามมาทำความเรารู้จักมากขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกว่า น่าประทับใจนะอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติผู้ชายเข้าหาเราจะมีแต่ว่า เหมือนดูถูกเราก่อนอะ
อืมอืม
โอ๊ยดีเกินไปเก่งเกินไปพลอยเหรอน่ากลัวอ้าวผิดไหมผิดไหมที่หาเงินเก่งอะไรเงี้ยคือทุกคนจะเหมือนแบบมาถึงก็ยังไม่ทันอะไรจะตัดสินแล้วดูถูกเราแต่เนี่ยเขาแบบสบายๆอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเขาชอบเรามาก่อน
พลอยคาดหวังกับ
ค่ะ
เขาชอบเรามาก่อนเหรอ
เขาไม่เคยเจอไม่รู้จักค่ะเขาไม่รู้ว่ายายนี่เป็นใครเขาเห็นบ้าๆเต้นเพลงผ้าเช็ดหน้าอยู่ค่ะ
รักแรกพบเหรอ
เออปิ๊งกันเลยปะ
แต่
Love at first sight อย่างนั้นเหรอหรือว่ายังไง
คือน้องที่
มาเขาบอกว่าเขาเห็นเราเต้นเพลงผ้าเช็ดหน้ากับแก๊งแดนเซอร์อะ
เอาเราซ้อมมา
ใช่เขารู้สึกว่าตลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
อ๋อ
เป็นสบายๆเขารู้สึกว่าตลก
คุยกันถูกคอว่างั้น
เขาชอบคนตลกคุยกันถูกคอค่ะ
เออแต่พี่พลอยก็ปิ๊งเขาแต่แรกก็ปะคะหรือว่าคุยกันแล้วค่อยๆปิ๊ง
ก็มองแล้วแบบหันแล้วมันแวบเลยงานดีเด้อแต่ว่าเราก็แบบเหมือนแบบยังไม่ได้โฟกัสไงเพราะว่างาน
เออ อืม
baby shower หลานด้วยแต่ว่าพูดตรงว่าก็มีแวบว่างานดีเนอะแล้วก็ไปอะไรเงี้ย
อืม
พลอยคาดหวังกับความรักครั้งนี้ขนาดไหนอะคะอย่างที่บอกว่าหลายคนก็ลุ้นเมื่อไหร่จะสักทีว่าคุณมัมอะไร
ค่ะ ก็สงสัยตัวเองเหมือนกันล่ะค่ะว่าเมื่อไหร่สักทีถ้าขอแต่งงานได้ก็จะขอ <laughs> ล้อเล่น
เออ
ก็คือมันตอบไม่ได้จริงๆอะนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เราเพิ่ง
อืม
เริ่มต้นก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีแล้วส่วนอนาคตพลอยจะโชคดีกว่านี้ไหมพลอยก็เดี๋ยวไปไหว้พระขอพรพระเจ้าสาธุสาธุค่ะตอนนี้เดี๋ยวจะตามก้อยค่ะว่าตีมูรติ
โอ้โห
ค่ะ
แฟง
แล้วพลอยก็จะแพงรอเขาทุกวันใช่
แฟงรอ
<laughs> พี่พลอยนิดนึงค่ะก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องโซเชียลอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยพี่พลอยแบบว่า
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ อ๋อได้ยินดีเดี๋ยวเรา
นี่ นี่
ตอบได้มัน
ได้ตอบอ่าได้
ได้มัน
เอาเรื่อง
ค่
คอม
เออ
ะ
เมนต์อะที่พอ
นิดหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อคือจริงๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดของพลอยเองค่ะเพราะว่าพลอยเองอ่ะได้รับรูปมานะคะก็เป็นแคปชั่นเรื่องของไวรัสใช่ไหมคะตอนนั้นก็คือไวรัสกำลังระบาดใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็พลอยรู้สึกว่า คนไทยเริ่มเครียดในโลกของโซเชียลเริ่มเครียดของการที่ว่าเริ่มปฏิบัติการล่าแม่มดใครถูกใครผิดใครนั่นใครนี่อะไรอย่างเงี้ยคนนั้นคนนี้พลอยรู้สึกว่าเครียดเกินไปแล้วแคปชั่นนั้นพลอยก็ได้รับการ forward มาในทาง LINE นะคะพลอยก็เลยคิดว่าก็จริงของเขาเนอะมันแบบมันทำให้คนเหยียดกันเองเรื่องไวรัสเนี่ยทุกคนเริ่มเครียดกันอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เลยโพสต์แล้วพลอยก็ไม่ทราบว่า เขามีประเด็นเรื่องอื่นด้วย แล้วพลอยก็งงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนด่า
โยง
เลอะเทอะเราก็แบบโอ้ยตายแล้วซวยจริงเลยแต่คือแบบไม่ได้แล้วก็มีทั้งรูปภาพมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงจริงๆแล้วพลอยก็แบบโอ๊ยมันเลอะเทอะอะมันเลอะเทอะไปหมดแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ เสียใจหงุดหงิดนิดหน่อยสติแตกนิดนึงนะคนเนาะมันแบบว่าแต่ว่าไม่ได้แบบ บ้าคลั่งแต่แค่รู้สึกว่าคำพูดมันรุนแรงมากรุนแรงแล้วใช้คำแบบหยาบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยจิตใจคนเราอะทำไมมันแบบขนาดนี้อะเนาะแต่มันก็ผ่านมาแล้วไม่เป็นไรค่ะพลอยก็
เครียดไหมเครียดไหม
คราวหลังเดี๋ยวพลอยเช็คให้ดีเดี๋ยวพลอยจะเช็คให้ดีค่ะ <laughs> ผิดพลอยเครียดไหมก็เครียดอยู่ 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบมันก็ค่อนข้างเรื่องใหญ่อะนะคะกลัวคนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยแล้วเราก็พูดตรงๆไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครเลยเราก็แค่แบบเรื่องไวรัสแค่นั้นเองจริงๆค่ะเรื่องอื่นไม่กล้าค่ะ <laughs> ไม่กล้าพูด